ด้วยความที่เป็นมุสลิมนะคะ ก็อยากจะทำสินค้าที่เป็นของมุสลิมออกมา เริ่มทำสินค้าที่มุสลิมได้ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างผ้าคลุมผมหรือผ้าฮิญาบ จากที่ทำจากไอเดียเล็กๆ พิมได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการ Egg Project หรือโครงการตั้งไข่ธุรกิจ โครงการก็สอนตั้งแต่จัดอบรม เขียนแผนธุรกิจ แล้วก็พาไปดูงาน แล้วก็กลายเป็นธุรกิจที่เป็นแบรนด์ แบรนด์ของเรามีจุดแข็งที่ตีตลาด niche market อย่างตลาดมุสลิม ทำให้ธุรกิจเราเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างประสบผลสำเร็จ จริงๆ แล้วมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเรียนคณะไหนก็คือคุณสามารถเป็นผู้ประกอบการได้ ถ้ามีไอเดียดีๆ มาตั้งไข่ธุรกิจที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ